สวัสดีครับ ในนามสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ต้องขอแสดงความยินดีชื่นชมกับบัณฑิตทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ส่งเสริมสนับสนุนบัณฑิตทุกคนได้รับความสำเร็จในวันนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องตลอดจนญาติทุกคน ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับบัณฑิตที่ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์คลังปัญญาชายแดนใต้ ซึ่งเป็นมหาลัยลำดับที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคใต้ และลำดับที่สี่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นบัณฑิตและผู้ปกครองก็ต้องมั่นใจว่าใน สี่ ปีที่บัณฑิตอยู่ที่นี่ได้รับการบ่มเพาะความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆ อย่างมากมาย จนได้สำเร็จไปในวันนี้ การที่เป็นบัณฑิตในวันนี้ก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะหยุดเพียงเท่านี้ เนื่องจากโลกปัจจุบันนี้เป็นโลกของการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นบัณฑิตเองจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกฝน เรียนรู้ด้วยตนเองตลอดเวลาที่เราเรียกว่า lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยบัณฑิตสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อยู่กับสังคมอย่างมีความสุข ในการที่เป็นบัณฑิต เราถือว่าบัณฑิตเป็นผู้รอบรู้รู้รอบ ซึ่งแตกต่างไปจากปุถุชนธรรมดาทั่วไป ซึ่งเราเองได้ถือว่าเป็นผู้รอบรู้รู้รอบ จะต้องใช้ความรู้และความสามารถ ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ไป เพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมชุมชน ให้มีความเจริญก้าวหน้าและสุขสุขต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาวันนี้ก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตและครอบครัวมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ขอให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติตัว ยิ่งสมเป็นบัณฑิตที่มีคุณค่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา